เราก็บอกว่า เราก็ไม่ไปทอดเพราะว่าถ้าท่านต้องการเงินตั้งแต่แรกเนี่ยถ้าเราไปทอดเนี่ยกฐินเดาะทันทีไม่เป็นกฐินเลย ถึงนำกฐินไปทอดก็ไม่ได้อานิสงส์กฐิน มันเดาะตั้งแต่แรกตั้งแต่ จุดประสงค์แล้วไง แต่ถ้าเจ้าวาดบอกว่าต้องการกฐิน อันนี้แสดงว่าเจ้าวาดเนี่ยรู้พระวินัยแล้วเราสามารถไปทอดกฐินวัดนี้ได้ เพราะกฐินคืออะไรอย่างที่บอกตอนแรกว่าก็คือผ้าสามผืนนั่นเอง เพราะการทอดกฐินเนี่ย เพื่อจะให้อานิสงส์ของพระภิกษุสงฆ์ แล้วก็แจ้งข่าวไปให้ทราบกันแต่ถ้าเป็นวัดหลวงเนี่ยต้องได้รับพระราชทานเสียก่อนก็คือต้องพระราชทานอนุญาตจึงจะไปจองได้ การบอกกฐินเนี่ย ก็แจ้งวัตถุประสงค์สมมติว่าท่าน ขอเชิญร่วมบุญกฐินสร้างศาสนวัตถุอันนี้ต้องแยกส่วนกันเลยศาสนสถานต่างๆเช่นสร้างเจดีย์สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาหอฉันเมรุโรงครัว ห้องอาหารหรือห้องสุขาหรือโรงฉันเนี่ยเรียกหรือจะสิ่งเสริมกิจกรรมต่างๆเราก็ต้องแยกไป แยกเป็นเพื่อให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่มารวมกันกับองค์กฐินนั่นเอง คือแจ้งข่าวไปให้แยกกันเลย ดังนั้นการบอกเนี่ยควรบอกบุญเป็น ให้ถูกต้องนั่นเองอย่ามาปะปนกับกฐิน คือเจ้าภาพต้องสอบถามทางวัดว่าทางวัดเนี่ยมีเหตุจะซ่อมหรือจะสร้าง ศาสนวัตถุหรือศาสนสถานอะไร เมื่อทราบแล้วก็จึงมาบอกบุญเป็นการสร้างวิหารทานนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยรวบรวมเงินทางรวบรวมเงินเสร็จปุ๊บก็ไปมอบให้ทางวัดเนี่ยก่อนทอดกฐิน ย้ำเลยนะว่าไปมอบให้ทางวัดก่อนเลย ก่อนที่เราจะมาทอดกฐินสักวันสองวันหรืออาทิตย์หนึ่งก็แล้วแต่อันนี้แยกส่วนกันเลยพยายามอย่ามาปนกันพอปนปุ๊บกฐินเดาะทันทีเลย หรือจะมอบให้ทีหลังก็ได้ หรือหลังจากทำพิธีทอดกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าเอาวิหารทานหรือเงินเนี่ยเข้ามารวมกับการทอดกฐินอย่างเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่ากฐินเนี่ยไม่ใช่เงินและทอง เห็นไหมเราจะทำไงให้ถูกต้องก็ทำเหมือนปกติแต่ว่าเราทำให้ถูกต้องถูกขั้นตอนแล้วจะได้กุศล ต้องแยกกันกฐินนี่คือผ้าสามผืนแล้วก็จะมีอานิสงส์ของผู้ได้อยู่จำพรรษาแต่ว่าวิหารทานเนี่ยเป็นส่วนประกอบเป็นส่วนรอง ที่เราจะได้กุศล และทำไงให้ถูกต้องนั่นเอง ก็ต้องแยกกัน เวลาแจ้ง การแจ้งข่าวกฐินเนี่ย แจ้งข่าวกฐินให้สาธุชนรับทราบเนี่ย ก็ไม่ควรทำใบ การทอดกฐินเนี่ยพร้อมกันในใบเดียวกันต้องแยกส่วนกันเลยว่าไม่เกี่ยวกับการสร้างวิหารทาน อย่างใบทอดกฐินก็ใบหนึ่งเลย ก็แจ้งกำหนดการทอดกฐินว่าเป็นยังไงยังไงแยกออกจากกันเพราะว่าการทอดกฐินเนี่ยเป็นเรื่องกฐินโดยเฉพาะ เราทอดกฐิน แต่มันจะมีสองประเด็นที่รวมกันอยู่โยมเห็นไหมว่าจะมีการทอดกฐินแล้วก็มี ระดมเงินที่จะมาสร้างปัจจัยในการสร้าง วิหารทานหรือจะส่วนอื่นๆต้องแยกกันอย่าให้มารวมกัน เพราะว่ายุคนี้ก็ต้องมีการซ่อมแซมสาธารณเสนาสนะต่างๆในตามโอกาสตามท้องถิ่นแต่ว่าเราพยายามแยกกัน เพราะว่าการทอดกฐินเป็นเรื่องกฐินโดยเฉพาะ เมื่อเสร็จพิธีกฐิน แล้วก็แจ้งข่าวมหาทานเนี่ยหรือจะ ถวายแยกกัน อย่างง่ายๆที่มาแยกกันเลยคือว่าเวลาเราเขียน ในใบทอดกฐินเนี่ยก็บอกว่ากำหนดการทอดกฐินก็ออกจาก ที่นี้ที่นี้มาถึงวัดกี่โมง ร่วมรับประทานอาหารนำองค์กฐินเนี่ย ทักษิณาวัตรรอบโบสถ์3 รอบ เริ่มถวายผ้ากฐินเสร็จถวายผ้าจำนำพรรษาบริวารกฐินเสร็จ จะเดินทางกลับ เนี่ยก็แยกเลยส่วนหนึ่งเป็นใบหนึ่ง คนที่เดินทางไปไม่ได้เนี่ย ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือแยกกันมา แล้วก็ คือพยายามเนี่ยแยกออกมา และจะไม่ อานิสงส์กฐินก็จะได้เต็มที่กฐินไม่ดอกนั่นเอง เห็นว่ามันมีสองส่วนถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยทำง่ายๆถ้าเรารู้และเราทำให้ถูกต้องเนี่ยก็จะได้กุศลมาก การประกาศของกฐินเนี่ยโดยภิกษุในวัดเนี่ยรูปใดรูปหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางวาจาโดยตรงโฆษณาทางสื่อวิทยุต่างๆสื่อพิมพ์เนี่ยให้มาทอดกฐินวัดตน กฐินนั้นเดาะเลยนะไม่เป็นกฐินเลย เพราะว่าผิดพระวินัย การประกาศขอเชิญสมทบทุนร่วมการสร้างกฐินสามัคคีทอดกฐินสามัคคีเนี่ยพระภิกษุเนี่ย ในวัดนั้นเนี่ยไม่สามารถบอกได้ ด้วยวาจาต่างๆเพราะว่าเป็นเรื่องของ โยมเป็นเรื่องฆราวาสเนี่ยจะต้องมา ขอเป็น เรียกเป็นเจ้าภาพทอดกฐินพระไม่มีสิทธิ์ที่ไปร้องขอได้ ถ้าพระบอก คือเรียกว่ากฐินดอกไม่เป็นกฐินผิดพระวินัย การถวายผ้าพระกฐินเนี่ยต้องเกิดด้วยศรัทธาจริงทายกเนี่ยทำเองไม่ใช่เป็นพระภิกษุในวัดไปพูดแย้มปลายหรือเรียบเคียงให้ถวาย อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า อาบัตินั่นเอง คือถ้าพระร้องขอแล้วก็คือ ตามพระวินัยเนี่ยพระไม่มีสิทธิ์ที่จะร้องขอได้นอกจาก ทายกเนี่ยจะเป็นผู้ ที่จะปวารณานั่นเองเหมือนกับที่เราจะไปเป็นเจ้าภาพกฐินเนี่ยก็คือเหมือนกับเราไปปวารณาว่าเราจะเป็นเจ้าภาพกฐินนะ แล้วว่าจะมาทอดวันนี้วันนี้วันนี้ พระไม่มีสิทธิ์ไปบอกว่าโยมมาทอดกฐิน วัดนี้วัดนี้นะไม่ได้เลยอันนี้ผิดพระวินัยทันทีเลยเป็นเขาเรียกว่า ถ้ารับผ้ามาเนี่ยเป็นผ้าที่เรียกว่านิสกี พระต้องเสียสละผ้านั้นไป ถ้าครองผ้านั้นก็ อาบัติตลอด กฐินตามพระพุทธธรรมวินัยเนี่ยก็เป็นผ้าขาวอันนี้สมัยยุคพุทธกาลเนี่ยทำจากเปลือกไม้ฝ้ายไหมป่านขนสัตว์หรือผ้าผสมไม่ว่าจะเป็นผ้าใหม่ผ้าเทียมใหม่ผ้าเก่า ผ้าเปื้อนฝุ่นผ้าทิ้งตามตลาดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ใช้ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยโชคดีมีการ ผลิตผ้าที่ว่าเป็นจีวรสำเร็จรูป พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย ทรงพุทธานุญาตให้การทอดกฐินเป็นสังฆกรรม เพื่ออะไรเพื่อเป็นการทำงานที่เกิดกับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยมาสามัคคีกัน มาทำจีวรร่วมกัน แล้วก็มอบให้พระภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งเนี่ย เปิดว่าต้องรู้ธรรม8ประการรู้บุพกรด้วย เป็นผู้ดำเนินการ กรานกฐิน ทำให้ผ้าสำเร็จนะในวันนั้นด้วยความร่วมมือของพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปในวัดนั้น ก่อให้เกิดการสามัคคีปองดองกันนะมีเหตุมีผลมีความหมายทั้งนั้นเลย แล้วก็ผ้าที่จะ มาเป็นผ้าพระกฐินเนี่ยต้องมีขัน มีขันหมายถึงอะไรเป็นผ้าชิ้นๆเนี่ย ไม่ใช่ผ้าผืนเดียวกันเลยนะโยม ผ้าต้องมีขันถึงเป็นไตรสำเร็จรูปก็จังต้องมีขันต้องตรวจสอบให้ดีว่าผ้าที่มาถวายเนี่ยไม่ว่าสังฆติ จีวรสบง ผ้าที่มาถวายถามผืนเนี่ยต้องมีขันให้ครบถ้วนเลยไม่ว่าจะ5ขัน5ขันคือ5ชิ้น7ขันคือ7ชิ้นที่มาเย็บต่อกัน หรือจะเป็น9ชิ้นเนี่ยสมัย ต้องมีขัน ถ้าไม่มีขันเนี่ยผิดพระวินัยอานิสงส์กฐินก็ไม่ได้ แล้วก็วัดที่จะรับกฐินได้เนี่ย ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าต้องครบ5รูป จำพรรษาครบ3เดือนโดยไม่ขาดพรรษาถึงจะการกฐินได้ เจ้าภาพเนี่ยจะปรารถนาจะทอดกฐินหลายวัด โดยนัดพระภิกษุวัดนั้นมาประชุมรับผ้ากฐินในวัดใดวัดหนึ่งวัดเดียวกันเนี่ยนั้นไม่สามารถกระทำได้ เพราะว่าวัดเนี่ยจะต้องพระนี่จะมา รับกฐินได้ก็ต้องพระที่จำพรรษาเนี่ย5รูป อยู่ในวัดนั้น ไม่ใช่อยู่4รูปแล้วไปนิมนต์ที่อื่นมาอีก1รูปเนี่ยไม่ใช่อันนั้นผิดทันที ยังมีกฐินตกค้างอีกก็คือต้องไม่มีเจ้าภาพจองไว้ก่อนไม่ใช่มาประกาศบอกล่วงหน้าเป็นการเป็นเดือนอย่างนี้ไม่เรียกว่ากฐินตกค้าง กฐินตกค้างแท้จริงเนี่ยคือต้องใกล้วาระการและจะหมดเวลากฐินแล้วคือวัดนี้ยังไม่ได้กฐินจะหมดเขตเนี่ยแต่ไม่มีผู้จองกฐินเนี่ยจึงเรียกว่ากฐินตกค้าง เหตุที่ไม่มีการจองกฐินเนี่ยเพราะว่าสมัยเนี้ย เนื่องจากเข้าใจผิดกันมากเลยว่าการทอดกฐินเนี่ยจะต้องใช้เงินจำนวนมาก กฐิน เป็นหมายถึงเงินทองหมายถึงหาเงินให้วัดเป็นจำนวนมากๆจึงจะควรทำเป็นความเข้าใจผิด ทำให้หลายๆวัดเนี่ยอาจจะไม่ได้อานิสงส์ไม่มีการทอดกฐินนั่นเองปลูกฝังความเข้าใจผิดนี้กันมามากเลยว่า ทอดกฐินทีเนี่ยต้องเป็นแสนเป็นล้านถึงจะเรียกว่าเป็นกฐิน ที่จริงกฐินมีแค่ผ้าสามผืนนั่นเองในสมัยพุทธกาล กฐินหมายถึงไตรจีวร สบงจีวรสังฆติไม่ใช่เงินทองเลย เมื่อเกิดการเข้าใจผิดเนี่ยทำกันมาเรื่อยๆเนี่ย จนเป็นเรียกว่าเป็นประเพณีอะไรปุถุชนประเพณีนี่ประเพณีบาป ทำให้กฐินถูกบิดเบือนกันไปพอนึกถึงกฐินปุ๊บนึกถึงเงินล้านทันทีเลยนะ คนเราเลยแบบเลยทำให้อานิสงส์กฐินเนี่ยมันน้อยลงไปเลย และการที่จะมา สนใจเรื่องว่าพระวินัยว่าทำกฐินยังไงให้ถึงจะได้อานิสงส์จะถวายผ้าพระกฐินยังไง พระภิกษุองค์ครองเนี่ยจะต้องเป็นผู้รู้ธรรม8ประการจะต้องตัดเย็บกะย้อมซักเป็นเนี่ย ตรงนี้เราไม่ค่อยได้สนใจกันเลยเราสนใจว่าจะระดมเงินยังไงจะทำยังไงให้ได้เงินเยอะต้องแบ่งสายแจกซองยังไง มัน ผิดประเด็นผิดจุดประสงค์ไปเลย กฐินจริงๆเนี่ยสมัยพุทธกาลไม่มีเรื่องเงินเลยเพราะอะไรเพราะว่าพุทธสงฆ์ที่จะได้รับอานิสงส์กฐินเนี่ยสำคัญกว่าตรงเงินไอ้ที่ว่าสร้างวิหารทานแต่พอวิถีชีวิตเปลี่ยนไปเนี่ยทำให้ไอ้ตรงเนี้ยมาทำลาย ส่วนสำคัญไปเลย คือประเด็นหลักไปเป็นประเด็นรอง เอาเรื่องเงินเป็นหลัก พอเงินเป็นหลักปุ๊บพระวินัยเป็นรอง เผอิญพอพระวินัยเป็นรองปุ๊บเราก็ไม่ได้สนใจพระวินัยไปเลยมันก็เลยกร่อนไปเรื่อยๆก็ปรับ เลยศาสนาเราพระวินัยเนี่ยหย่อนมาก อานิสงส์ของกฐินเดี๋ยวนี้เนี่ยหาได้ยากเลยโยมเพราะว่าวัดแต่ละวัดเนี่ยมุ่งเงินก่อนเนี่ยเอาไงให้ได้เงิน แต่ไม่ได้ทำตรงนี้ก่อนตรงนี้ต้องเป็นจุดแรกเลยต้องทำยังไงให้ครบ ให้เขาเรียกว่าให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยก่อนตรงนี้ต้องเอาตรงนี้ก่อนเพราะกฐินก็คือผ้าสามผืนไม่ใช่เงิน เงินนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นผลพลอยได้เป็นส่วนประกอบ แต่เราอาจจะมองว่าเป็นส่วนหลัก แต่เราทำให้ถูกต้องเนี่ยทำได้ที่บอกตอนแรกแล้วว่าโยมต้องแยกไปเลย กฐินก็กฐิน ไอ้เงินที่จะมาสร้างวิหารทานหรือจะมาซ่อมวัดหรือจะมาระดมเงินเพื่อจะใช้ในกิจการวัดเนี่ย โยมก็ต้องแยกกัน ถ้าผู้ศาสนิกชนเนี่ยได้รับความรู้ถูกต้องในเรื่องกฐินเนี่ย วัดในประเทศไทยเนี่ย 30,000 กว่าวัดเนี่ย ถ้ามีพระภิกษุครบ5รูปเนี่ยจำพรรษาครบ3เดือนในแต่ละวัดเนี่ย ก็สามารถรับกฐินได้ เพราะกฐินคือผ้าไม่ใช่เงินไม่ใช่ทอง ซึ่งทายกทายิกาเนี่ย ของแต่ละวัดเนี่ยสามารถหาผ้าพระกฐินเนี่ยมาทอดได้ โดยไม่ต้องใช้เงินใช้ทองจำนวนมากเลย จะทำให้เจ้าภาพเนี่ยมีอานิสงส์กฐินมาก ส่วนการทำบุญ สังฆทานวิหารทานเนี่ยก็สามารถทำได้ในโอกาสต่อไป ก็คือทำให้ถูกต้องนะโยม แล้วเวลาจัดกฐินเนี่ยไม่ต้องไปเลี้ยงสุรายาเมาต่างๆเจ้าภาพกฐินไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ มาเลี้ยง คือมาทำอาหารที่ล้มวัวล้มควายล้มหมูอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เรียกว่าบาปในบุญ มาเลี้ยงกันเลี้ยงพอมีเหล้ามีการแสดงต่างๆทำให้ คนมาทะเลาะกันอีกเขากินเหล้าเมาหรือ มีดนตรีมีอะไรเหมือนยั่วยวนให้เจ้าภาพ เกิดปัญหาต่างๆมากมายตั้งแต่การต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลเลยในการจ้างดนตรีมาฉลองกฐิน มีการเลี้ยงสุรายาเมาเนี่ย ปัญหามันตามมามากมายเจ้าภาพ เขาจัดงานใหญ่ที่มีการกิจกรรมมากๆเนี่ยก็เกิดความเครียดโกรธ เวลาไม่ได้อันนี้ปัญหามันต่างๆดูด่ากันบุคคลที่อยู่ในงานต่างๆมันก็เกิดก็เรียกว่าโทสะ กฐินก็กลายเป็นก็เรียกว่ากฐินบูดกฐินเน่ากฐินเศร้าหมองไปเลยกฐินทะเลาะกันมั่ง ก็เลยจบงานกฐินที่ปัญหาตามมาเหนื่อยแต่ได้บุญนิดเดียวเพราะอะไรเพราะว่า เราไปเอาประเด็นรองมาเป็นประเด็นหลักนี่หรอไหมโยมเราทอดกฐินแต่เราไปเอาประเด็นรองมาเป็นประเด็นหลักเลยว่าเราจะระดมเงินจะทำยังไงระดมเงินก็ต้องทำยังไงให้คนมามากที่สุดก็มีต้องหาอะไรนะกฐินเสร็จก็ต้องมีเขาเรียกมีของชำร่วยมีที่ระลึกในการกฐินสร้าง พระคนมา เป็น ที่ถวายเงินเท่านี้ถึงจะได้ของชำร่วยเป็นพระรุ่นนี้รุ่นนี้ เนี่ยเห็นไหม มันเรียกว่าการหาเงินเนี่ยมาทำลายประเพณีการทอดกฐินของ คนในยุคปัจจุบันเนี่ย นั้นขอเน้นเลยว่ากฐินเนี่ยไม่ใช่เงินนะเป็นเรื่องของผ้า ถ้าเราทอดกฐินแล้วเรามุ่งเรื่องเงินเนี่ย เราจะไม่ได้อานิสงส์กฐิน งั้นโยมต้องจับประเด็นให้ได้ว่า เอาประเด็นแรกก่อนคือยึดพระธรรมวินัยก่อน ถ้าเราทอดกฐินถูกต้องตามพระธรรมวินัย เวลาเราตั้งใจน้อมใจทำกุศลเนี่ยมันก็มีกุศล เริ่มตั้งแต่เราทำตามพระวินัยเจตนาก่อนทำหลังทำระหว่างทำเนี่ยมันก็มีกุศล เจ้าภาพเต็มด้วยมหากุศลเลยว่าการจะทอดได้ปีหนึ่งมีครั้งเดียว และเป็นบุญใหญ่ด้วยว่า 2,000 กว่าปีเนี่ยยังมีการทอดกฐินกันมาจนเราได้มาทำในปัจจุบัน แต่พอมาถึงยุคเราเนี่ยเรามาทำให้เสื่อมและยุคต่อไปมันก็เสื่อมเรื่อยๆเพราะว่ามันเริ่มผิดกันมาและเรา